มึงชอบเสียอันไหนมานะหลังไซด์ใช่ไหม
เออ
เองลองแบบกดนาติจากหน้าเอมาดิพี่จะอยู่หลังไซด์
มันเสียหน้า เอ นะโอเค
น่าจะหลบได้อยู่แหละ
เอาอย่าง
อะไร
พ้นนะ
ไม่พ้น ไม่พ้นต้องจับจังหวะดีกว่านี้
ยืนยืนมายืน
แต่มันหลบได้แหละ
ยืนยืนให้เห็นหน่อยยืนให้เห็นหน่อย อย่าเห็นปะ
อ่ะ
อ้าเฮียแม่งหลบได้แล้ว
เออหลบได้แต่ถ้าแบบ
มามามา
เมื่อกี้พี่ไม่ได้เดินแต่แบบเอาอะไรไปเลยไม่เดินเมื่อกี้พี่เดินปะวะ
เมื่อกี้พี่เดินนิดนึงเดินนิดเดินมาข้างหน้านิดนึง
เมื่อกี้ โอเค อ๋ออ๋อเออวะกูหลบยังไงวะ มีวิธีดิวะมันเมื่อกี้วิธีที่มัน
เออ
มันเดินอะถูกแล้วไหมแต่แค่แบบต้องกระโดดแล้วก็นั่งให้มันแบบ
แม่งเป๊ะจริงอะ
เออ ไม่พ้นว่ะ
ไม่พ้นนะ
เองลองไหมเองไปลองไหมพี่ไปอยู่
เออเออได้ได้ ต้องสังเกตเส้นสีเหลืองเนาะ
ไอเองสังเกตคลื่นก็ได้ฮะตึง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 อ่ะ มันจะมีคลื่นอยู่อ่ะเออสังเกตคลื่นก็ได้พี่สังเกตไอ้คลื่นเอา
เออ ใช่ใช่ แบบใกล้ใกล้ถึงแล้วโดดใช่ปะ เฮ้ยมันจะพ้นแล้วเว้ย
เออ มันนิดเดียวนะแบบ มีจังหวะต้องมีจังหวะที่มันเป๊ะ
อืม นี่ไง
ๆเฮ้ยนี่ไงเออนั่นน่ะ
นี่ไง <laughs> แม่งมาแล้ว
แบบ แม่งแบบ มันหลบได้แต่แบบไม่ใช่ต้องหาจังหวะดีๆว่ะ
ใช่
ถ้าทำถูกจังหวะโคตรโกงเลย
จริงถ้าทำเร็วอะแม่งอย่างเก่งอะอะไรเราเรื่องอีกรอบดิ
และ
เฮ้ยนี่ไงอ้าว
เอ้ย
สนุกแล้ว
ไหนวะทำไงวะ
<laughs> ชอบแล้วชอบแล้วชอบแล้วเออ
ไม่ต้อง มามา
<laughs>
มันต้องกระโดดอย่าง
เฮีย
ต้องกระโดดไวหรือว่า เดี๋ยววะ
ไม่รู้ว่าผมวาง crosshair ไว้กับพื้นใช่ปะแล้วพอแบบ มันจะมีมุมองศาของมันอะ
ปั๊บ
ไม่พ้นว่ะรอบเนี้ยเร็วไป ต้องช้าอันนี้
ตึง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 
อ้าว
เออนี่ไง
เสร็จเกยอะ แบบยืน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 หลบอยู่ใน
มามามา
site อะไรแบบพีคมายิงอะเออ
เอยเอย เอยเอยเองลองดิ ผลปะ รอดไหม
เนี่ย
เออ
<laughs> ยังโอยจบแล
โกงมันโกงมากเลยนะเว้ย้
วจบแล้วยังไรออดจบแล้วว้า
นี่คนโกงอะ ทำอะไรกูไม่ได้หรอกเอาจริงถ้าแบบ